สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Queen of Love Tarot นะคะ วันนี้เรามาเปิดพลังงานหน้าไพ่ แล้วแต่หน้าไพ่จะสื่อสารอยากจะพูดออกมาเลยนะคะ หน้าไพ่อยากจะพูดเรื่องอะไรเราก็อ่านไปตามนั้นเลย เดี๋ยวเราค่อยมาตั้งหัวข้อกันเนาะ ดูซิว่าพลังงานหน้าไพ่คนที่เลื่อนผ่านเข้ามาเจอในคลิปนี้ วันนี้พวกคุณเป็นยังไงกันนะคะ เรามาเช็คพลังงานกัน ขอพลังงานครูบาอาจารย์บุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านได้เปิดทางเปิดพลังงาน อนุญาตให้กับคนที่เลื่อนผ่านเข้ามาเจอในคลิปนี้ด้วยค่ะ ดูซิว่าพลังงานของพวกคุณจะเป็นไปในทิศทางไหน ชัดเจนค่ะ วันนี้เป็นพลังงานที่เหมือนพวกคุณต้องการที่จะเคลียร์ อะไรที่มันคาใจ ในบางสิ่งบางอย่างในใจของพวกคุณที่มันติดค้างคาใจ พวกคุณต้องการจะเคลียร์อยากจะสื่อสาร กับใครสักคนหนึ่งหรืออยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ อยากจะ เขาเรียกว่าอยากจะสื่อสารอยากพูดอยากคุยอยากเคลียร์อะไรอย่างเงี้ยเป็นพลังงานไพ่ต้องการความชัดเจนในการที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆทุกอย่างมันจะต้องชัดเจนเป็นพลังงานที่เคลียร์จัดการนะคะ เห็นได้เลยว่าสิ่งที่พวกคุณคิดอยู่ตอนนี้มันเป็นความคิด พวกคุณกำลังคิดและวิตกกังวล เหมือนมีความกังวลใจอะไรบางสิ่งบางอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก เรื่องอะใดๆในชีวิตของพวกคุณตอนนี้มันมีความ กังวลใจอยู่ตรงนั้นผู้อ่านสัมผัสได้เลยนะว่าพลังงานคนที่เลื่อนผ่านเข้ามาเจอในคลิปนี้ มันเป็นความรักที่มันดูหน่วงอารมณ์คุณมากๆเลยตอนนี้ อ่อนไหวเซนซิทีฟบางพลังงานนี่คือแบบ น้ำตาซึม มีความรู้สึกว่าพอมันนึกถึงแล้วมันหน่วงเหนียวอารมณ์พวกคุณอะพวกคุณอยากจะจัดการอยากจะเคลียร์ความรู้สึกนี้มากๆถ้าเป็นความรักก็คือความรักที่น่ารำคาญเป็นความรักที่ตัดยากตัดเย็นเป็นความรักที่ มันอึนๆในความรู้สึกพวกคุณน่ะ มันก็ดูทรมานอย่างน่ารำคาญน่ะจะตัดก็ตัดไม่ได้จะไปต่อก็ดูยุ่งยากอะไรอย่างเงี้ยหาความชัดเจนไม่ได้บางคนนี่ก็มีแฟนแล้วยังจะมาอันนี้เราอีกอะไรอย่างเงี้ยไม่ปล่อยกันไป ยึกยื้อยักยันกันอยู่นั่นน่ะเป็นความรักที่น่าแบบ มันน่าหน่วงมันหน่วงชีวิตคุณน่ะ พูดได้เลยว่ามันหน่วงอารมณ์หน่วงความรู้สึกเราจะไปก็ไปไม่ได้จะอยู่ก็ ดูอื่นๆดูไม่ชัดเจนดูไม่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่มันน่าอยากจะเคลียร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นความรู้สึกที่ มันอยู่ในติดอยู่ในใจของพวกคุณน่ะผู้อ่าน สัมผัสได้ว่าเป็นรักแฟนเขาไหมเนี่ย <laughs> ความรักบอกได้เลยว่าไม่มีแค่2คนนะคะ มันเจ็บดีเนาะ แต่มันก็ตัดยากเนาะ <laughs> ทำไงดีล่ะทีนี้ ทำไงดีล่ะ คนมีเสน่ห์ก็อย่างนี้แหละ ขนาดเขามีแฟนแล้วยังมาชอบเราเลยใช่ไหมคะ ถ้าเป็นความรักก็คือเป็นความรักที่ค่อนข้างที่อยากมันเจ็บอะ มันเป็นความรู้สึกที่มันหน่วงอารมณ์พวกคุณอะ เปิดมาก็เป็นอารมณ์ที่ค่อนข้างที่จะไม่โอเคเลยนะคะ อารมณ์ความรู้สึกของคุณค่อนข้างที่จะหน่วงกับความรักครั้งนี้มากๆ เหมือนต้องการความชัดเจน ความรู้สึกของคุณไม่ค่อยจะโอเคเลยนะคะ ต้องบอกได้เลยว่าคุณนะเป็นคนที่ ใครได้เป็นแฟนนะมันเป็นอะไรที่ดีมาก คุณรัก คุณให้ใจเขาด้วยความบริสุทธิ์ใจ ด้วยความปรารถนาดี แต่บังเอิญว่าคุณต้องให้ถูกคนด้วยนะคะ เนี่ยพลังงานของคุณเนี่ยมันโคตรจะดีเลยอะ แต่บังเอิญว่าความรักที่คุณให้ไปมันเจ็บอะ แล้วมันเป็นความรักที่ไม่ชัดเจน เป็นความรักที่ไม่ถูกต้อง เป็นความรักที่มันไม่ได้ตอบโจทย์กับ ความจริงใจของคุณน่ะ คุณบริสุทธิ์ใจมากๆกับความรัก แต่คุณไปให้กับคนที่มันไม่สมควรจะได้รับจากคุณน่ะ พลังงานหน้าไพ่อะนะคะ นางฟ้ากับซาตานน่ะ เห็นไหม <laughs> หรือเราเป็นซาตานก็ไม่รู้เนาะ อันนี้ต้องดูพลังงานว่าสลับกันไหมเนาะ ก็ดูเป็นเรื่องขำๆไปนะคะ อย่าซีเรียส ความรักครั้งนี้บอกได้เลยว่าต่อให้คุณจะทำดีแค่ไหน มันก็ เอาง่ายๆอ่ะ คนคนนี้ไม่เคยที่จะ เติมเต็มความรู้สึกของคุณได้เลย มีก็เหมือนไม่มี เป็นความรักที่ขาดแคลน แต่ถามว่าตัดได้ไหม ตัดยากมาก แล้วคุณน่ะเป็นคนที่มีความจริงใจ เป็นผู้ให้ใจดี เห็นได้เลยว่าต่อให้มันเป็นความรักที่ต้องพยายามต่อสู้กับอุปสรรคและปัญหา คุณน่ะเป็นคนที่ใจดีจริงๆนะ พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับอุปสรรคปัญหาเขาได้เสมอ ใจดีกับเขาถึงแม้ความรักครั้งนั้นมันจะหน่วงอารมณ์คุณยังไงก็ตาม รู้สึกว่าใจดีอ่ะ ต่อสู้อยู่นั่นน่ะ พยายามอยู่นั่นน่ะ ทั้งๆที่รู้นะว่ามันก็ไม่ได้ตอบโจทย์อะไรคุณ เพราะฉะนั้นเสียดายความใจดีตัวเองด้วยนะ มันเป็นพลังงานของ การใจดีของคุณบางครั้งมันก็ สูญเปล่า คุณก็เลยเลือกที่จะอยู่กับตัวเอง เลือกที่จะรักตัวเอง รู้สึกว่าความรักครั้งนี้มัน ไม่โออะ มันไม่โอเคมากๆเลยแหละ มันไม่หาตรงไหนที่โอเคเลยอะ เพราะฉะนั้นคุณต้องมารักตัวเอง เพราะคุณไม่มีความสุขเอาซะเลย มันมีแต่ความกังวลใจความเครียด เพราะฉะนั้นคุณต้องเลือกที่จะเอาความรักนี้มาให้กับตัวเองแล้วค่ะ รักตัวเอง แล้วก็ต้องมองอนาคตไปข้างหน้า เพราะว่าความรักครั้งนี้มันมีการรอคอยเกิดขึ้น มันไม่ได้เติมเต็ม มันเป็นความรู้สึกที่ต่อให้จะรักแค่ไหน มันก็เป็นเรียกยังไงอะ รักมาก แต่มันก็เป็นความรักที่ไม่ได้เติมเต็ม เป็นความรักที่ต้องรอคอย เป็นความรักที่หน่วง แต่เชื่อได้เลยว่าตัวคุณอะบริสุทธิ์ใจ แล้วก็รักคนคนนี้แบบ บริสุทธิ์ใจอะ มัน เห็นได้เลยว่า ทำไมคุณต้องรักเขาขนาดนี้อะเนาะ คนคนนั้นมีครอบครัวอยู่แล้วแน่นอน คุณรักคนที่มีเจ้าของใช่ไหม แล้วมันจะเป็นไปได้ยังไง มันไม่มีความสุขหรอกค่ะ ดูเห็นไหม มันเป็นความรักที่ไม่ได้ตอบโจทย์เอาซะเลยจากพลังงานหน้าไพ่วันนี้นะคะ เห็นได้เลยว่ามันเสียใจอะ คนคนนั้นชอบทำให้คุณต้องเสียใจ คุณคาดหวังที่จะเป็นครอบครัวต้องการความสมบูรณ์แบบ แต่มันเป็นความรักที่เขาแค่ มีให้เราเป็นความรู้สึกเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย เชื่อว่าเขาน่าจะมีคนของเขาอยู่แล้วเนาะ เจ้าชู้ด้วยคนคนนี้บอกได้เลยว่าเจ้าชู้ แล้วก็ไม่ค่อยจะ ให้เกียรติเราเท่าไหร่ เขามีคนของเขาอยู่แล้วค่ะ การที่จะมาชัดเจนอะไรกับเราแน่นอนมันก็ทำไม่ได้อยู่แล้ว รู้สึกว่าเขาไม่ได้มองเห็นคุณค่าในตัวคุณเท่าไหร่ ต่อให้คุณจะดีกับเขาบริสุทธิ์ใจกับเขามากแค่ไหนก็ตาม เชื่อว่าคนคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ คุณเป็นอะไรที่ ให้ความสุขเขาเป็นผู้ให้เขา เวลาอยู่กับคุณมันเป็นอะไรที่คุณแบบเติมเต็มเขาอะเป็นความสุขให้กับเขา แต่มันก็หาความชัดเจนอะไรไม่ได้ บอกได้เลยพลังงานไพ่หน้านี้ คนที่เข้ามาเจอในคลิปนี้ ถ้าคุณคิดว่าเขาโสด คุณให้ระวังนะ ถ้าพลังงานนี้มันใกล้เคียงกับคุณนะ คนคนนี้มีแฟนอยู่แล้ว ถ้าคุณเข้าใจว่า อ๋อ เขาไม่มีแฟนหรอก สังเกตดีๆนะ พลังงานไพ่หน้านี้นะคะ เหมือนคุณ เป็นความรักที่ต้องแอบซ่อนรู้กันแค่สองคนอะไรอย่างเงี้ย แต่มันเป็นความรักที่ไม่ยอมปล่อยกัน เป็นความรักที่ต่อให้มันจะเจ็บ ต่อให้ปัญหามันจะเยอะแค่ไหน ก็รู้สึกว่าเหมือนพยายามทุลักทุเลที่จะมีกันน่ะ แต่เหตุการณ์มันก็ต้องพังลงอะค่ะ เพราะว่า ด้วยอารมณ์บางครั้งคุณก็รู้สึกว่ารับไม่ไหวกับจุดจุดนี้นะคะ มันมีความหึงหวงอยู่ตรงนั้นด้วย คุณต้องทำใจแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าความรักครั้งเนี้ย คุณต้องอยู่กับตัวเองต้องตั้งสติละ เพราะมันไปต่อไม่ได้ มันมีแต่ความโมโห มันมี คือ จากที่คุณเป็นคนที่ใจดี เป็นคนที่ใจเย็น เป็นคนที่ใจดี มันทำให้คุณแบบอารมณ์ของคุณคือรวนไปหมดอะ เพราะฉะนั้นคุณต้องมาอยู่กับตัวเอง เยียวยาตัวเอง เคลียร์อารมณ์ตัวเอง ยังไงมันก็ดันทุลังไปไม่ได้ คุณต้องมีสติอยู่กับตัวเองค่ะ พลังงานหน้าไพ่นะคะ ตั้งสติหน่อยเนาะ คนที่เลื่อนผ่านเข้ามาเจอในคลิปนี้ ตั้งสติ ตั้งสติค่ะ เพราะว่าพลังงานหน้าไพ่ลบออกมาเกือบทั้งหมดเลยอะ เพราะว่าพลังงานใช่ของคุณดีจริง แต่ว่าฝั่งตรงข้ามอะไม่โอเคอะ มันเป็นพลังงาน toxic มากเลยอะ เพราะว่าเห็นได้เลยว่าเราไป100อะ เขามา10อะ เราให้ใจเขาเป็น100อย่างเงี้ย เขาเอาให้เรามาแค่10 20% อะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้คู่ควรอะ เอาจริงๆนะ เสียดายอะ เสียดายความรู้สึกดีๆ เสียดายความปรารถนาดีในตัวเราอะ เพราะฉะนั้นไม่โอเคนะคะ ดูซิว่า คนคนนั้น คนที่คุณกำลังดิวอยู่ตอนเนี้ย เขาคิดกับคุณยังไง เขารักคุณไหม ทำไมคุณดูแบบ มีใจให้เขาจัง เขาหลงเสน่ห์ในตัวคุณนะคะ คุณน่าที่จะเป็นคนที่เติมเต็มเขามากๆ เป็นพลังงานที่เติมเต็มอะ แต่ต้องยอมรับว่าความรักครั้งนี้มันต้องแอบซ่อน มันไม่สามารถไปบอกกล่าวใครได้ มันมีผลประโยชน์ร่วมด้วยอยู่ตรงนั้นไหม หนึ่งแหละเรือนร่าง 18 บวกอยู่ตรงนั้น ผลประโยชน์อยู่ตรงนั้นด้วยไหม แต่มันก็ไม่สามารถที่จะ บอกใครต่อใครได้กับความรักครั้งนี้ ถึงแม้ว่าเขาจะบอกว่ามั่นคงกับคุณมากแค่ไหนก็ตาม เขาบอกว่าเขาปรารถนาในตัวคุณ เขาหลงเสน่ห์ในตัวคุณขณะเดียวกัน มันเป็นเหรียญไง มันมีผลประโยชน์ร่วมอยู่ตรงนั้นไหม คุณได้ support เขาไหม ยังไงก็ตามเขาก็บอกว่าตัวเขาเองอะค่อนข้างที่จะมีความรู้สึกกับคุณเยอะ แล้วก็เห็นคุณค่าในตัวคุณ ไม่เห็นได้ไงก็มีแต่เหรียญน่ะ มีแต่เงินน่ะ ไม่ทราบว่าความรักครั้งนี้มันพ่วงด้วยผลประโยชน์อะไรไหมคะ แต่ก็ต้องถ้าถามว่าเขาไอ้นี่คุณไหม เขารักคุณไหม ก็เห็นคุณค่าในตัวคุณนั่นแหละ แต่ความรักครั้งนี้ต้องบอกนะคะ มันมีหลายๆคนเข้ามายุ่งวุ่นวาย มันน่าที่จะเป็นปัญหาอยู่ตรงนั้น คือต่อให้จะเป็นปัญหาเขาก็พยายามที่จะไปกันต่อ ถึงแม้ว่ามันจะขัดแย้งกัน ถึงแม้ว่ามันจะอะไร เพราะเขายังมั่นคงนะคะ เงินด้วยไหม บางครั้งอย่ามองโลกในแง่ดีมากจนเกินไป คุณน่ะเป็นคน ที่ เขายังต้องการความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของคุณ ตัวเขาเองอ่ะ เขาบอกว่า เขาอยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของอยากดูแลคุณ แต่ว่าไอ้คำว่าดูแลเนี่ยสำหรับไพ่ที่ผ่านมา มันเหมือนคุณจะดูแลเขามากกว่านะ แค่เขาแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของคุณไหม ต้องดูด้วยนะคะ บางพลังงานเขาก็อาจจะดูแล support เรื่องเงินคุณ แต่จากที่เราดูอ่ะเหมือนคุณจะใจดีไง คุณน่าที่จะ มีอะไรที่มัน คือตัวเขาเองเนี่ย ถามว่ารักคุณไหมเหรอ เขาเหมือนกับ ก็เห็นคุณค่านะ แต่มันก็เป็น The Fool อ่ะ เป็นการที่ไม่ได้ยึดติดอ่ะ เหมือนให้อิสระแก่กัน เป็นตัวของตัวเอง ก็คือพอคุณจะ move on มีปัญหากันอย่างเงี้ย พอคุณจะไปก็เหมือนคนนี้พยายามที่จะเข้าหาอะไรอย่างเงี้ย ทำตัวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ต้องดูด้วยนะคะ ถามว่ารักไหม มันไม่มีไพ่รักตรงนี้นะ มันมีความมั่นคง เป็นเหรียญน่ะ แล้วก็เนี่ย ผู้อ่านเห็นได้เลยว่าคุณเป็นคนที่ใจดี แล้วก็ คือเอาง่ายๆอ่ะ ความรักครั้งนี้มันสุ่มเสี่ยงต่อการพังอยู่ตลอดเวลา ด้วยอารมณ์ด้วย ความขัดแย้ง แล้วก็ด้วยคำพูดคำจา บางครั้งเขาไม่เลือกไม่ตัดสินใจไง เขาไม่เลือกไม่ตัดสินใจถามว่ารักไหม เขายังบอกว่าลังเลเลยอ่ะ เขาตัดสินใจไม่ได้ เขาทำอะไรไม่ได้ เขาไม่ตอบค่ะว่ารัก แต่เขาบอกว่าเขาผูกพันกับคุณ ด้วยความใจดีของคุณ เขาห่วงใยผูกพัน แต่เขาไม่พูดว่ารัก เขาบอกว่าเขาตัดสินใจไม่ได้ ถามว่ารักไหม เขาบอกว่าเขาอยากชัดเจนนะ แต่เขาทำอะไรไม่ได้ เขาตัดสินใจไม่ได้ เขาเลือกไม่ได้ เพราะฉะนั้นพลังงานหน้าไพ่คนคนนี้พยายามที่จะมีคุณอยู่ ก็คุณก็เป็นทางเลือกของเขาไง ก็ถามว่ารักไหมก็รักล่ะค่ะ แต่รักในรูปแบบที่เป็นตัวเลือกเป็นทางเลือก แล้วก็ถึงมันจะยากยังไง เขาก็จะพยายามที่จะไปต่อกับคุณ แล้วก็ต้องการที่จะ คือคุณคือสิ่งดีๆในชีวิตเขา เพราะฉะนั้นคนคนนี้ ชัดเจนอยู่แล้วว่าคุณคือสิ่งดีอะที่เข้ามาในชีวิตเขา เพราะฉะนั้นทำไมเขาต้องปล่อยคุณอะ เขาไม่ได้โง่นี่ ที่จะปล่อยคนดีๆอย่างคุณไปจากชีวิตเขาอะ เพราะฉะนั้นพลังงานหน้าไพ่เขารักค่ะ แต่รักในรูปแบบที่มันเป็น ไม่ได้รักแบบ อะไรอะ ไม่ทุกอย่างเพื่อเธอไม่ใช่แบบนั้น คือก็รักในรูปแบบที่คุณเป็นทางเลือก เป็นช้อย แต่บอกให้เลือกเขาไม่เลือก แต่ถามว่าผูกพันกันไหมผูกพัน ถามว่าถึงมันจะอะไรยังไง เขาก็รู้สึกว่าเขาก็ยังไม่อยากไม่ปล่อยคุณแหละ ก็ยังมั่นคงกับคุณ คุณคือสิ่งดีในชีวิตเขา เพราะฉะนั้นคนคนนี้ไม่ได้โง่พอที่จะปล่อยคุณไปนะคะ ไม่ทราบว่าตรงกับของท่านใดไหม ถ้าไม่ตรงเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ไม่ต้อง ฟังอะไรนะ มันดูแล้วมันไม่ประเทืองอารมณ์ในเลื่อนผ่านได้เลยค่ะ มาดูซิว่าแล้วคุณล่ะ คิดกับเขายังไง อารมณ์นะตอนนี้เช็คอารมณ์คุณก่อนเนาะ แล้วคุณคิดกับเขายังไงในณอารมณ์ตอนนี้นะคะ คุณคิดกับเขายังไงในอารมณ์ตอนนี้นะ คุณยังพิศวาสขาดใจเขาอยู่ไหม ตัวคุณน่ะยังมั่นคง คุณใจของคุณนี่เอาจริงๆนะ ต่อให้มันจะมีอุปสรรคและปัญหาอะไร คุณก็ดูเหมือนใจของคุณยังมีเขาอะ แต่ว่าตัวคุณก็เหมือนอยากจะตัดสินใจ อยากจะชัดเจนแล้วค่ะ อยากจะหลุดออกมาจาก วงจรอะไรที่มันเป็นแบบนี้แล้ว คุณอยากจะปลดปล่อยตัวเอง อยากจะมีความสบายใจ รู้สึกว่าอยากจะลุกขึ้นมาตัดสินใจ เพราะคุณรู้สึกว่า อารมณ์ของคุณน่ะ คุณอยากสมดุล คุณอยาก เปลี่ยนแปลงสถานการณ์ตอนนี้ คือมันไม่โอเคอะ ตัวของคุณน่ะเหมือนพยายามที่อยากจะปลดปล่อยตัวเองนะคะ เพราะอยู่ไปมันก็ไม่มีความชัดเจน อยู่ไปมันก็ไม่มี มันเอาง่ายๆ มันไม่มีความไว้เนื้อเชื่อใจ อยู่ไปมันก็ ไม่สามารถเปิดเผยอะไรได้ เพราะฉะนั้นความรักครั้งนี้อยู่ไปก็งั้นๆต่อให้คุณให้ใจเขามา100เขาให้คุณ10เขาไม่ได้พยายามที่จะลงทุนลงแรงอะไรกับคุณเลย ต่อให้คุณใจของคุณยิ่งใหญ่ มั่นคงกับเขาแค่ไหน เขาก็มีคุณไว้แต่ไม่กล้าที่จะ take action อะไร ผู้อ่านมีความรู้สึกว่าคนคนนี้เห็นแก่ตัวกับคุณนะ เพราะคุณรู้อยู่แก่ใจว่าคนคนนี้ไม่กล้าที่จะ ลงทุน take action หรือพยายามอะไรกับความรักที่จะมีคุณ ขนาดนั้น นะคะ นี่สิ่งที่คุณมองเขานะ สิ่งที่คุณคิดกับความรักครั้งนี้นะ แล้วมันเป็นความรู้สึกที่คุณอยากจะนิ่ง อยากจะพอ อยากจะเป็นอิสระ อยากจะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ อยากจะหลุดพ้นมันเหมือนเจ้ากรรมนายเวรน่ะ คุณอยากจะพังความรักครั้งนี้ทิ้ง แต่ มันก็เหมือนใจลึกๆคุณก็ยัง ไม่ไปไหนอ่ะ คุณยังหวงแหนทั้งๆที่รู้นะว่ามันคือเป็นวิบากกรรมเป็นเจ้ากรรมนายเวรน่ะ แต่คุณก็ยังคิดว่าความรักครั้งนี้มัน คุณไม่ยอมปล่อยอ่ะ เนี่ยเห็นไหมมัน ทั้งๆที่มันเจ็บ ทั้งๆที่คุณอยากจะหลุดพ้นนะ เขาไม่ปล่อยคุณหรือคุณนั่นแหละที่ไม่ยอมไป อันนี้ต้องพิจารณานะคะ แต่เชื่อว่าตัวคุณเองรู้อยู่แก่ใจอะค่ะว่าคุณจะทำอะไรกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ เพียงแต่ว่ามันเป็นวิบากกรรมเป็นเจ้ากรรมนายเวรซึ่งกันและกัน ซึ่งมันยังไม่สามารถเอาความรู้สึกไปได้ ทั้งๆที่มันไม่สมควรจะอยู่ คุณรู้อยู่แก่ใจพลังงานหน้าไพ่คุณนะคะ ดูซิว่าแนวทางมันจะเป็นยังไง มาดู ทำไมมันดู พลังงานไพ่วันนี้ดูแบบทรหดมากเลยเนาะ <laughs> ไม่ได้ขำนะคะ <laughs> มันดูทรหดอดทนดีไง เอามาดูซิว่าแนวทางจะเป็นยังไงนะคะ แนวทางเห็นไหม ยังให้โอกาสกันอยู่เลย เขาจะกลับมาขอโทษขอโอกาสแล้วจะไปกันต่อ คือเอาจริงๆนะ คือ ไม่ยอมหลุดออกไปจากกันน่ะ แต่คนคนหนึ่งก็ยังรักอิสระอยู่นะคะ ยังไม่ได้ไอ้นี่นะ ยังไม่ปล่อย ยังเห็นคุณค่ากับคนคนหนึ่ง แต่คนคนหนึ่งเหมือนยังเห็นแก่ตัว ยังรักตัวเองอ่ะ แต่คนคนหนึ่งก็ยังให้โอกาสและพร้อมที่จะไปต่อไง เนี่ย ยังรักมากค่ะ ยังรักมาก ยัง ถึงแม้ว่าความรัก มันจะไม่ชัดเจน มันก็ถึงแม้ว่ามันจะ มีความขัดแย้ง มีปัญหา มีอะไรที่มันไม่โอเค แต่เห็นได้เลยว่าพยายามที่จะให้โอกาสกันและจะไปกันต่อ แล้วเห็นเลยว่าพลังงานของคุณน่ะ ต้องการอยากจะได้รับความรักที่มันเติมเต็มกับคุณบ้าง แต่มันเป็นไปไม่ได้นะคะ ยังไงก็เจ็บ ยังไงก็เจ็บค่ะ พลังงานหน้าไพ่ เห็นได้เลยค่ะ มันหาทางออกไม่ได้หรอกความรักครั้งนี้นะ แต่ก็จะดันทุลังไง ดันทุลังที่จะมีกัน เพราะฉะนั้น คนที่มีเจ้าของอยู่แล้วเขาก็คง ต้องคิดแล้วล่ะค่ะว่าถ้าจะไปกันต่อนี้มันจะยังไง ก็ต้องไปแบบ3คนนะเนาะ เพราะมันเป็นความรักที่ไม่ถูกต้องแต่ดูเหมือนเลิกกันยากเย็นมากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นอยู่ไปก็เจ็บนะคะ พลังงานหน้าไพ่เจ็บแน่นอนค่ะ ยังไงก็เจ็บ พลังงานหน้าไพ่เพราะมันเป็นความรักเป็นแค่ตัวเลือกทางเลือก มันอยู่ที่คุณแล้วล่ะค่ะ มันอยู่ที่คุณจริงๆว่าคุณจะจัดการยังไง ถ้าคุณดันทุลังจะไปต่อมันก็ ได้แหละ เขาก็พยายามที่จะให้คุณอยู่กับเขานะคะ พลังงานหน้าไพ่ดูเขาไม่ปล่อยนะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นความเสียใจเป็นอะไรยังไงก็ตาม บอกได้เลยมันจะมีความสุขได้ยังไงคะ เขาไม่ได้ให้เกียรติคุณเลยนะ ถึงอยู่ไปอ่ะ มีแต่ความทุกข์ความเสียใจ เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่พลังงานของคุณแล้วล่ะค่ะ โชคชะตามันถึงช่วงจังหวะเวลาที่คุณต้องเลือกต้องตัดสินใจ นี่คือมันชีวิตคุณ เพราะฉะนั้น มันขึ้นอยู่กับคุณ ล้วนๆเลย อย่าง 100% เลย ว่าคุณอนุญาตให้คนประเภทเนี้ย เข้ามาทำร้ายคุณ ไหม คุณรับได้แค่ไหน ตัวของคุณน่ะ พอได้หรือยัง ถ้าไม่พอก็ไปต่อ เพราะว่าเรารู้สึกว่าถ้าต้องการอะไรที่รู้สึกว่าเอาให้มันเต็มที่อ่ะ ในวันหนึ่งคนเรามันก็มีลิมิตของมัน เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณนะคะ เพราะพลังงานหน้าไพ่วันนี้ผู้อ่านเห็นถึงความเห็นแก่ตัวของคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นคนหนึ่งค่อนข้างที่จะให้อภัยได้เสมอ และก็บริสุทธิ์ใจมาก เพราะฉะนั้นคุณกำลังเล่นกับคนที่เห็นแก่ตัว คนที่ไม่ได้รักคุณมากขนาดนั้นหรอกค่ะ แต่ว่าคุณคือสิ่งดีในชีวิตเขาที่เขาไม่ ได้โง่ที่พอที่จะปล่อยคุณไป เอางี้แล้วกันนะคะ มันก็ สนุกสนุกเนาะ ไม่ต้องซีเรียส แต่โคตรซีเรียสเลยอะ <laughs> ยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้กับช่อง Queen of Love Tarot ช่องนี้ด้วยนะคะ